สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องและสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาไหว้พระขอพร ที่วัด เทพชัยมงคลบ้านขยอกนะครับ มาส่องเลขลูกแก้ว ให้โชคของหลวงพ่อลาน ที่วัดแห่งนี้ครับ หลังจากงวดที่แล้วให้ทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ก็มาตามต่อครับ
พี่เห็นเลขอะไร
ตอนนี้ 843 ครับตอนนี้ชัดเลยครับตอนนี้
ของหญิงยังสนิทยังไม่ได้ลบเลข
8ตัวเลขยังใหญ่เลย
ไหน
ตอนนี้
เห็นไหม
เห็นมุมเดียวเลขเดียว
มุมไหนขอดูหน่อย
เป็น
ชี้ให้ดูหน่อย
ตอนนี้843
ไป
หนี
เส้นไหว้เขา
ยิงหนี
ไปไหว้ตอนดึกเหรอคะ
3 ตัว
เห็น58อู้ชัดมาก
ชัดเจนเลยไหม
เอามุมไหนคะ
ฮะ
มุมไหนของเรือคะ
นี่ตรงนี้เลยหน้าเรือเลย
3 4
โอ้ค่อนข้างชัดนะคะท่านผู้ชม58สาธุสาธุ
มุมขึ้นกินอะมุม
มาส่งไปส่งไปส่งไป
พี่สแลก็มีคนทำบุญ
เคยเลขสี่มือนะ
อุทิศส่วนกุศลให้พี่สแลกับภรรยา
เลข 4เลข3 มัน
ตอนนั้นอาตมาฝันก็ไปลง
ด้วยนะคะ
เลขสี่เลข
ไปเส้นไหวเลยบอกเขาสิ
อ๋อฝันเสร็จก็ลงไปเส้นไหว้ก็เห็นตามนี้เลย อู้ตามที่เลขฝันเลยนะคะเนี่ย58
ถ้ามึงแน่จริงมึงให้กูได้จ่ายเลยพูด
เห็นเป็นเลขเลย
ไหนเลขไหน เอาพี่ชี้ดิ เอาที่พี่เห็นอะ
เลข3หลังใหญ่ไหม
เห็น
3น่าจะเป็น4เนาะตรงกลาง
สี่ก็นาวเลขสี่ที่ยังเคยเลขสี่
เห็นเลข4เหรอคะรวมแล้วเห็นเลขอะไรคะ
เลขสาม
เลข3 เลข
3กับ
เลขสามข้างหน้า
4
4 แต่ข้างหน้ามันน่าจะเป็น7หรือ8นะเพราะว่าเลขมันลางๆ
เลขสี่เลขสาม แต่อันเอกเลขหนึ่ง
เลข1มั้งครับ
โอ้ยตายละ
ตึกกวนตู
สมาร์ท
เฮ้มันคนเคย
ชี้ข้างในในนี้ให้หน่อยอันไหน4ไหน3คะป้า
นี่เลขสี่
เอาเลข 4 4 3แล้วนะคะ
นี่เลขสาม แต่อันนี้เป็นเลขเล็กเอกข้างหมุน
จะเป็น8หรือจะเป็น7จะเป็น9ขนาด
นี่เลขเออาคาร
พี่ อย่าเพิ่งย้ายหญิงเห็นเลขเดี๋ยวก่อน
เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
แต่เลขสี่และเลขสามแต่อาคารมุกมันเลขเอ
เอาไปเห็นไหม
นี่เลขสี่ เลขสี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไอชิ
นี่เลขสี่ นี่เลขสาม อันนี้เลขเอ๊ะหนึ่ง เลขสุดได้บ่หนึ่งทั้งหมด
ข้างมุกคือหมายถึงข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างล่าง
เออ
ไม่รู้ว่าเลขอะไรท่านผู้ชมช่วยมองด้วยนะคะตอนนี้ก็เห็น43 แล้วนะคะคุณป้าบอก
ก้นเมื่อราก้นคืน
แต่
ลุ้น 3
ก้นบอม
ป้
ตัวครับ
คืน
าแต่หญิงขอให้ป้าช่วยดูหน่อยเลขอะไร
ให้แตก
แปลกเนาะหลวงพ่อ
มันบอก มาลูบท้องอาตมาหายยังแผลหายยัง
อ๋อมาลูบแผลใช่ไหมคะ
เขาสงสารหลวงพี่สงสารหลวงพี่จัง
วันพระใช่ไหมคะที่เขามา
เอาวันพระ
แต่หญิงฝันวันโกนและหญิงก็ป่วยวันพระ ทุกอย่างหญิงว่ามันต้องเกี่ยวเนื่องกันแน่ๆเลย
เขา ไม่ใช่ หลวงพี่อายุเท่าไหร่ เพราะว่า เองคิดเอาเองว่า ยกนิ้ว นี่เนาะ
ค่ะ
ยกนิ้วอย่างนี้เนาะ เอาทำไมยกนิ้วอย่างนั้นน่ะ
ยก 9แต่บอก58
58 958
58แล้วก็ยกนิ้ว9 9 58นะคะ ขอให้รวยค่ะ
แล้วก็เมียเขาว่าถวายปัจ
นี่ลูกเอา
นะ เมียเขายืนตรงนั้นน่ะ
อ๋อเมียเขาก็มา
ขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ
ลูกอยู่
ค่ะ
อาตมาความไม่แปลกไม่ได้แปลกนะขึ้นมาก็เหนื่อยเหนื่อยเจ็บแผลเจ็บ เหนื่อย เหนื่อยสุดสุดเลยนั่นเลย
แล้วดีขึ้นหรือยังคะ
ไม่ขึ้นเลย
ดีขึ้นบ้างเนาะ
ก็เป็นสีดำจ้ะ
แล้วอะไรนะแผลอาการเป็นยังไงบ้างคะแผลผ่าตัด
แผลนี่
ไม่ต้องเปิดหรอกค่ะหลวงพ่อ
แผลก็ยังชั่วแล้ว
ค่อยๆยังชั่วแล้ว
นัดวันที่30จะเอาไอ้นั่นออกเล็กออกเลย
มีคนไปส่งไหมล่ะคะ
นี่
อ๋อมีแล้วนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไปส่ง
มันมีเหล็กออกเขาเย็บเหล็ก
ค่ะ
แต่นั่นเลยเจ็บหนัก เวลามันเย็นๆอย่างนี้มันเจ็บ
ค่ะ
เวลามันร้อนมันเจ็บเท่าไหร่
แล้วอาการอื่น
ห้าม การอื่นไม่มีเลยทีนี้ฉันเข้าได้
อ๋อค่ะ
ทุกวัน ฉันข้าว สบายได้ไม่เป็นไร
ก็ไม่รบกวนหลวงพ่อเยอะแล้วเนาะไปทำบุญร่วมกันค่ะ มาพี่เข้ามาเลย
เอาเลยเลย
ฮะ
พี่ก็
มาคนละ
โจตตี
อ่ะหยิบถวายเลยค่ะ หยิบถวาย
ไม่มี
อืม เจ็บแบบ
เออ ใจนี่ หยาดน้ำก่อน
น้ำ
มันจะเรียกน้ำมันให้กินให้
มีที่หยาดน้ำ
แม่เอ้ยแม่ว่ามันทบนเองเด้อเบาเลยเบาเลย เราไปยึดบัตรตีเห็นไหมนะ
เอ้ยอะไร
นี่ นี่นะ
นี่นะนี่นะ
มีน้ำในนั้น
น้ำนี่บ่นี่
โน่โน่เอาน้ำ
เฮ้ยอะไร
นี่ไงจริงๆแล้ว
หลวงตาบอกให้หนูหน่อยเด้อ
นะครับให้ดู
หนูก็อยู่ของหนูปกติอยู่ๆหนูก็ป่วย
เราคนเองต้อง ต้อง เองคือถือข้าวหรือบัตรที่เต้บัตรที่ไทยที่โอ้ มาถือข้าวหรือถือเนี่ย บัตรยืน
อยากช่วยสร้างวัดสร้างพระเจดีย์ค่ะ
เยยืนสมัครว่าดี
เอาตุมัดตุก
โอ้ย บัตรบัตรเนี่ยเลย
เอาเจ้าบ้าน
เราคลา
เอาตัวเอง
รอหน้า
กล้อง
การ ជួយ ធ្វើតែ ជួយ
เอา จำจำ
คือทิ้งบ่ยังจำนี่
แน่เราเป็นจ่าปัดปลิ้นปัด
แต่ยังมันดันติดได้
ปนติสารัง วามิวะโจตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิวะเมเมตุสัพเพปุริติสังกปา จันโทติระโสยธามิโชติระโสยธา ปฏิปิโยวิวัตตันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง โยมอยู่นี่เอาอาตมาจะมาบนให้ เสียแซ่เลย
ให้สะดุ้งหน่อย
เขา ไม่ได้มาทำอะไรหรอกเขามา ทำข่าวเฉยๆช่วยวัดช่วยวา
ในทาง
ช่วยรักษาหน่อยเด้อให้เขามีความเจริญ เจริญได้เด้อเพื่ออยากจะทำอยากได้เจ็บไข้ได้ป่วย เจริญมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภเด้อโยมเด้อ ต้องทำข่าวให้ดีๆนะโยมเด้ออย่าไปทำข่าวด้วยแซ่เด้อ มีโชคมีลาภเขานะ โยมมีความสุขความเจริญเด้อโยมเด้อสาธุ
หลวงพ่อลองดู ชัดมาก
เนี่ยลบคลิปเก่าป่ะ ไม่ลบตัวเก่าป่ะ
มันสูงก็ยังแดงนั่งบนใหม่
มันชัดเวอร์อะ27เนี่ย
อืมเห็น
ใหญ่มาก
ก็ยังเหลืองไม่ได้
มองคืนเองกี้แต่
ใหญ่มาก
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น ดูอ่ะ
มือ
เบอร์นะหัว
ลองดูค่ะลองดู
หยอกแล้ว
ปักถึงวงไหน
ทำทุกเดือนโยม
จ้า
ปีนี้ว่าเดี๋ยวจะโชคเจีย
ต
นะ
มันที่
อาตมา
ว่าคือเธอ
ไปสร้างพระเจดีย์เนาะบุญใหญ่จริงๆครับ
สามไม่มาอีกบอก สามไม่มาอีก
เต็มเต็ม53งวดที่แล้ว
เมื่อกี้ผู้ใหญ่ไปเอาที่เนินมาได้39
อ๋อ งวดไหนงวดนี้
วันนี้
งวดนี้เลย39
ผู้ใหญ่ เอาซัว
หลวงพ่อเดี๋ยวหญิงขอยืม
ผู้ใหญ่ก็จะซัวนะ
ไม่ใช่ขอยืมลูกแก้ว
แก้ว
โอ้สองงวดติดสองงวดติดสามตัวตรง
อ้อยตรงใบตัวตรังเลย
โอ้ยโยมติ้งนะบงติ้ง
คือได้แต่ดูนะแต่หนูไม่ได้ซื้อก็มาจับแผล หลวงพ่อในวันศีลขาดนะคะท่านผู้ชม
บองโชว์มันจะ
มาลูบแผลแล้วก็มาถามหลวงพ่อว่าอายุเท่าไหร่ฮะก็บอกว่า58ชูนิ้ว9นิ้ว
ใกล้ๆครับ คนเคย
เป็น598เป็น958